วันนี้ผมก็จะมาทำท่อด้วยกรองเลสนะครับ msx นะเออเรามาดูกัน เรามาดูกันนะครับ ว่ามันจะแพร่จะลั่นแค่ไหนนะเออโอเคโอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับ เห็นไหมเออจะประมาณนี้นะโอเคทีนี้เรามาฟังเสียงท่อกันนะครับ ว่ามันจะลั่นจะแพร่แค่ไหนนะ ครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องจักริน J-K R นะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็จะมาทำท่อด้วยกรองเลสนะครับ msx นะเออเรามาดูกัน เรามาดูกันนะครับ ว่ามันจะแพร่จะลั่นแค่ไหนนะเออเราต้องใส่ทรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าใส่ทรงนี้มันจะติดนะครับสตาร์ทตอนสตาร์ทมันจะติดนะเออเราก็เลยต้องใส่ทรงนี้นะโอเคโอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับ เห็นไหมเออจะประมาณนี้นะโอเคทีนี้เรามาฟังเสียงท่อกันนะครับ ว่ามันจะลั่นจะแพร่แค่ไหนนะโอ้โหฟังครับโอ้โอ้โหอย่างลั่นเลยครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะมาขี่รถให้ดูนะครับโอเคมาโอ้โหอย่างลั่นเลยครับทุกคนแต่เกิดปัญหาครับมาดูครับโอเคตอนเลี้ยวมันเลี้ยวไม่ได้นะโอ้โหร้อนนี่ตอนเลี้ยวมันเลี้ยวไม่ได้นะครับมันขูดนะครับท่านผู้ชมโอเคเออ เมียก็ร้อนเลยโอ้โหเกินเอาร้อนมากเลยครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับของการรีวิวท่อนะครับท่อกรองเลส msx นะครับเออใครที่ชอบก็กดติดตามผมด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรเรามารอชมกันเลยนะครับโอเคขอบคุณครับ